การเปิดหน้าชนฉะเดือดพอภัทรพลหลังเผย3เหตุผลที่สวควรเลือกพิธา เรียกได้ว่าโพสต์ข้อความต่อเนื่องสุดๆสำหรับการภรรยาเสกโลโซที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือด ถึงพรรคการเมืองหนึ่งก่อนจะออกมาเฉลยว่าด่าใครตามที่รายงานข่าวไปแล้วนั้นอ่านข่าวการ เดือดจัดยอมพูดแล้วโพสต์ด่าพรรคไหนลั่นที่ลงคะแนนให้เพราะผัวขอ ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพของพอภัทรพลเป็นภาพที่คุณพอนั้นเผย3เหตุผลว่าทำไมสว ต้องยกมือให้คุณพิธาโดยงานนี้การยังเดือดไม่หยุดก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เธอคิดได้ยังไง มึงบ้าปะเนี่ย ตักกะจนทำให้เกิดเป็นกระแสมีผู้เข้ามาแสดงความเห็นกับแบบรัวๆเลยทีเดียว